สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ที่ไหนครับพี่ตรงนี้อยู่จังหวัดอะไร
อุทัยบ้านอำเภอบ้านไร่
อำเภอบ้านไร่ครับ
จังหวัดอุทัย
อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยพี่ชื่ออะไรครับผม
อันนั้น
พี่อนันต์เนาะพี่อนันต์เอาแมกมามาผสมยาฆ่าแมลงแล้วฉีดทุเรียนนี่เป็นยังไงพี่
ก็ทีแรกก็ยังไม่ได้ฉีดนะ ก็มาเจอตัวนี้ดู YouTube
ครับ
ครับ
ก็เห็นเขาใช้ มีเจ๊อะไรใช้
ที่ใช้กับทุเรียนใช่ไหมฮะ
อ่าใช้ทุเรียน
อ๋อ
ครับ
ก็เห็นได้ผลดีอ่ะก็ลองมาใช้ดู
ครับ
ครับ
ครับหลังจากเอามาผสมยาฆ่าแมลงฉีดแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดูดีอ่ะก็
ครับ
ถอดยอด ดูใบสมบูรณ์ดี
ครับ
อืม ถอดยอดใบสมบูรณ์ดี
คิดว่าโอเคครับ
ครับ
อ่าโอเคอ่ะ
อ่าก่อนที่จะฉีดเนี่ยมันมีพวกแมลงพวกหนอนพวกอะไรกวนไหม
อ่าเพลี้ย เพลี้ยเยอะตอนที่ไม่ได้ฉีดอะเพลี้ยเยอะ
เพลี้ยเยอะเลย
เพลี้ยเยอะเหรอเพลี้ยอะไรบ้างพี่
เจอเพลี้ยอะไรบ้างฮะ
อ่าเจอเพลี้ยจักจัน
เพลี้ยจักจั่น
เพลี้ยอะไรตัวเล็กๆมองไม่ค่อยเห็นนะ
อ๋อมา
ไรแดง
เอออะไรแดงอะนะ
กวนใช่ไหม
ครับ
มากวนเหรอ
มากวนเยอะ
กวนเยอะเลยเหรอ
เพลี้ยไฟมีไหมฮะ
เยอะไฟ
โอเค
ไม่มันเจอเยอะใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ย
ครับเจอเยอะ
พอหลังจากฉีดแมกมาผสมไปแล้วเป็นไงบ้าง
ก็
ครับ
โอเคอะดีอะดีขึ้นอะ
ดีขึ้น
ฉีดไปสองรอบเอง
สองรอบเอง
เพิ่งฉีดไปสองรอบเอง
อ่าสองรอบเอง
อ่า
ตั้งแต่ตั้งแต่ดูเพลี้ยไม่มีก็ ยังยังไม่ได้ฉีด
อืม
อ๋อแล้วก่อนก่อนก่อนที่จะฉีดแมกมาผสมกับยาฆ่าแมลงเนี่ย
คือฉีด
ปกติกี่วันฉีดครั้งหนึ่ง
ก็ตอนนั้นฉีดสิบวันนะ
สิบวันฉีดครั้งหนึ่ง
อ่าฉีดครั้ง
หลังจากใช้แมกมาแล้วผสมกับยาฆ่าแมลงแล้วตอนนี้กี่วันฉีดฮะ
เอาตอนนี้ยังไม่ได้ฉีดเลยนะ
ผ่าน
กี่วันมาแล้ว
เป็นเป็นเดือนแล้วนะ
ไปกี่วันแล้ว เป็นเดือนแล้ว
เป็นเดือนแล้วยังไม่ฉีดเลย
เป็นเดือนแล้ว
ครับ
แล้วแมลงแมลงไม่กวนเหรอ
เดือน ไม่กลัวนะดูแล้วดูแล้วใบมัน ดูแล้วใบมัน ใบมันเลี่ยมใบมันสมบูรณ์ดีมันก็เลย
ใบมันเลี่ยม
เหรอ
ก็เลยไม่ฉีด
ครับ
อันนี้น้ำเดือนหนึ่งนี่นะยังไม่ได้ฉีดเลยเนี่ย
คงเดือนกว่าแล้วละ
เดือนกว่า
เหรอ
อ่าเดือนกว่าแล้วละ
แล้วเหรอ เดือนกว่าเนี่ยพามาดูใบเนี่ยทำไมไม่เห็นมีแมลงมากวนเลยครับ
อ่านั่นนะ
แล้วใบก็ไม่มีรอยกัดของหนอนของแมลงของเพลี้ยเลย
ใช่ใช่ใช่อ่าใช่
โอ้ครับผม
ตั้งแต่นั้นก็ไม่ได้ฉีดเลยก็อ่ายังไม่ได้ฉีด
ยังไม่ได้ฉีดเลยฮะ คือจะฉีดอีกครั้งก็ต่อเมื่อพี่มาดูที่ใบแล้วมันไม่มันมีแมลงถึงจะฉีดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ถ้ามันดีอยู่ก็ยังไม่ต้องฉีด
แต่ว่าจะฉีด สะสมอาหารนี่แหละ
ครับ
อ่า